สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้แล้วก็ มาทำความเข้าใจนะ เกี่ยวกับวิชา สุขศึกษาและพละศึกษาเนาะ ก็คือพูดง่ายว่าเป็นวิชาที่ หลายคนนั้นค่อนข้างที่จะชื่นชอบเนื่องจากว่า มันเป็นวิชาที่ปฏิบัตินะคือไม่ต้องคิดหรือว่าต้องคำนวณอะไรที่มัน ทำให้เรา ปวดสมองมากมายแต่เราใช้ พละกำลังในการเรียนในวิชานี้ นั่นก็คือ กฎ มารยาทของกีฬาฟุตบอลครับในข้อที่ ในข้อที่หกครับ สำหรับในข้อที่หกนั้นนะกฎกติกามารยาทก็ จะพูดถึงว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินครับว่า ผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นเขา หน้าที่อะไร ใน การเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน เขาบอกผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นจะทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ตัดสินในการควบคุมการแข่งขันให้เป็นไปตาม กติกาการแข่งขัน และในกรณีพิเศษผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจเข้าไป ในสนามเพื่อช่วยควบคุม ระยะ เก้าจุดหนึ่งห้า เมตร ถ้าผู้ตัดสินเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสิน ที่เกินควรหรือประพฤติตัวไม่เหมาะสมก็สามารถที่จะจะปลดแล้วก็เขียนรายงานต่อเจ้าที่ผู้ที่ มีอำนาจสูงสุด นะนั่นก็คือความหมายของคำว่าผู้ช่วยผู้ตัดสิน คำว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะมี ด้านข้างสองคนถือธงหรือที่เราเรียกว่าไลน์แมนนั่นคือผู้ช่วยผู้ตัดสิน นะ และก็อีกคนหนึ่งก็คือผู้ตัดสินที่สี่ นั่นคือเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน เขาบอกว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินโดยเฉพาะไลน์แมนนั้น สามารถที่จะเข้าไปช่วยผู้ตัดสินในการ ดูแล นะ ดูแล ให้การแข่งขันนั้นดำเนินไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุด นะโดยเฉพาะในระยะ เก้าจุดหนึ่งห้า เมตรหรือว่าประมาณสิบหลาที่เราพูดถึง บางทีมันต้องใช้ผู้ช่วยผู้ตัดสินเข้ามาใกล้เพราะถ้าอยู่ไกลออกไปมันอาจจะ มองได้ไม่ชัดเท่าไหร่ นะ ฉะนั้นก็ต้องใช้ผู้ช่วยผู้ตัดสินแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นก็จะทำเกินหน้าที่ตัวเองไม่ได้เพราะถ้าทำเกินหน้าที่ตัวเองนั้น ผู้ตัดสินใหญ่อาจจะ ใช้ผู้ตัดสินที่สี่มาเป็นคนถือลายแทนก็ได้เขามีอำนาจ นะจากนั้นก็มาเขียนบันทึกว่าเหตุผลที่ให้ไลน์แมนคนนี้ไม่ต้องตัดสินต่อเนื่องจากอะไรเขาก็เขียนรายงานบันทึกต่อไปถึงคณะกรรมการผู้จัดการแข่งขันได้ ฉะนั้นผู้ช่วยผู้ตัดสินก็คือทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยครับเราจะใหญ่กว่าผู้ตัดสินในสนามไม่ได้ โอเคนะครับนักเรียน อ่ะทีนี้ หน้าที่ของผู้ตัดสินนั้น ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับพูดผิด ผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นเขาทำหน้าที่อะไรบ้าง นะซึ่งครูก็จะแยกออกเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ครับ อ่าดูข้อที่หนึ่งครับ คือเมื่อกี้เราพูดในบทบาทรวมๆว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นเขาก็จะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้ตัดสิน ทีนี้เราจะมาพูดเป็นข้อๆข้อย่อยออกมาว่า เขาจะทำหน้าที่อะไรได้บ้างในอำนาจหน้าที่ของเขาการเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินข้อที่หนึ่ง ผู้ช่วยผู้ตัดสินมีสองคนต้องทำหน้าที่ นะจากการได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ โดยเป็นผู้ชี้แนะ แสดงคำว่าผู้ชี้แนะก็คือเหมือนกับว่าให้ความเห็นนะครับ แสดงให้ผู้ตัดสินทราบสิ่งต่างๆส่วนการตัดสิน เป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินที่หนึ่ง นะเมื่อลูกผ่านออกจากนอกสนามก็คือพูดง่ายว่า พอลูกออกจากสนาม ผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือว่าไลน์แมนก็จะสะบัดธงขึ้น ทุ่มไปทางไหนถ้าทุ่มไปขวาก็ชี้ขวาทุ่มไปซ้ายก็ ชี้ไปทางซ้ายอะไรประมาณนั้น นั่นคือผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ คือเวลาลูกออกคุณก็ให้สัญญาณ ว่าฝั่งนี้ทำออกชี้ไปหาฝั่งที่ทำออกคือทุ่มไปฝั่งโน้น นะนั่นคือ คำว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับมีสองคนก็คือวิ่งกันคนละครึ่งสนาม นะ ก็คือวิ่งทางขวามือของใครของมัน ข้อที่สองครับ ฝ่ายใดได้สิทธิ์ในการเตะมุมเตะจากประตูหรือทุ่ม ก็คือผู้ช่วยผู้ตัดสินเขาจะให้สัญญาณ แต่ผู้ตัดสินก็ต้องให้สัญญาณอีกครั้งหนึ่ง อ่าอย่างเช่นว่าฝ่ายรับทำออก ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะ ชี้ไปที่มุมครับแล้วก็วิ่งไปที่มุมว่าอ๋อเตะมุมนะนั่นคือเขาทำหน้าที่ในการช่วยผู้ตัดสินในสนาม เพราะเขาจะใกล้มากกว่าบางครั้ง อ่าหรือลูกออกนะเขาก็จะเป็นคนบอกว่าใครได้ทุ่มอะไรประมาณนั้น หรือเตะออกจากประตูเขาจะชี้ไปที่ประตู ก็คือ ผู้ช่วยผู้ตัดสินหรือว่าไลน์แมนจะเป็นคนให้ให้สัญญาณ ส่วนผู้ตัดสินก็จะ ให้สัญญาณหลังจากนั้นอีกทีหนึ่ง ข้อที่สาม เมื่อผู้เล่นถูกลงโทษ นะฐาน นะลงโทษ การอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าข้อที่สาม ก็คือพูดง่ายว่าถ้าเกิดการล้ำหน้าเกิดขึ้นผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะสะบัดธง แล้วก็ ชี้ไปว่าใครล้ำหน้า หลังจากที่ ผู้ตัดสินเป่าปี๊ด พร้อมกับชูมือขึ้นซ้ายก็ได้หรือขวาก็ได้ชูมือขึ้น จากนั้นก็ ฝ่ายรับก็จะเอาบอลมาตั้งให้ตรงจุดที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินชี้ว่า คนไกลฝั่งโน้นคนกลางหรือคนใกล้ก็เอามาวางแล้วก็เตะ นั่นคือหน้าที่ของผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ <coughs> ขออภัยครับ นั่นคือ หน้าที่ของผู้ช่วยผู้ตัดสินมาสามข้อแรกก็คือลูกออก ลูกเตะมุมเตะจากประตู <coughs> ก็คือให้ให้สัญญาณบอก ลูกล้ำหน้าก็สะบัดธงนั่นคือผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ หน้าที่ข้อที่สี่ครับ <coughs> ขอไปครับ อ่า ทีนี้หน้าที่ข้อที่สี่ของผู้ช่วยผู้ตัดสินข้อที่สี่ครับ เมื่อมี การต้องการเปลี่ยนตัวก็คือพูดง่ายว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการเปลี่ยนตัว ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะ ทำการ ให้สัญญาณกับผู้ตัดสินครับโดยการสะบัดธง ปึ๊ดแรงๆแล้วก็จับ ธงชูขึ้นอ่าสะบัดลงแล้วก็ชูขึ้น ผู้ตัดสินก็จะได้เป่าปี๊ดชูมือขึ้น อ่าให้เปลี่ยนตัว เห็นไหมครับหน้าที่เขาสะบัดธงแรงๆผู้ตัดสินจะได้ยิน ธงทำไมเขาต้องสะบัดก็คือสะบัดให้ผู้ตัดสินในสนามมันได้ยินถ้าได้ยินปั๊บบางทีไม่จำเป็นต้องมาหันมองปารุวีเลยปี๊ดเลยครับถ้าได้ยินเสียงธงดัง ข้อต่อไปข้อที่ห้าครับ เมื่อมีการทำผิดหรือมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นโดยที่ผู้ตัดสินมองไม่เห็น คืออะไรก็ตามเราเป็นผู้ช่วยบางทีผู้ตัดสิน เขาหันหลังให้ผู้ตัดสินแต่มือเขาอาจจะโดนลูกบอลหรือว่าแฮนด์บอล ผู้ตัดสินมองไม่เห็นแล้วครับผู้ตัดสินอยู่ด้านหลังเขา ผู้ช่วยผู้ตัดสินอยู่ด้านหน้า ก็อยู่ด้านข้างสนามครับก็สะบัดตรงปื๊ดปื๊ด ผู้ตัดสินก็จะบอกปี๊ด มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอน อ่าผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะบอก มาแตะที่มือแล้วก็ชี้ขึ้นอ๋อลูกแฮนด์บอล เห็นไหมครับนี่คือผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ ผู้ตัดสินมองไม่เห็นก็เราสามารถช่วยได้ข้อต่อไปข้อที่หกครับ เมื่อผู้เล่นกระทำผิดกติกาเกิดขึ้น ใกล้กับผู้ช่วยผู้ตัดสินมากกว่าผู้ตัดสิน คือพูดง่ายว่าเหตุการณ์ฟาวล์ต่างๆอะไรแบบนี้บางทีผู้ตัดสินก็ ถ้าอยู่ด้านหลังหรือมุมอับบางทีมองไม่เห็นผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ต้องสะบัดธงครับเพื่อที่เป็นสัญญาณให้ผู้ตัดสินต้องเป่านกหวีดปี๊ดครับบางทีอาจจะต้องถามแต่ทุกวันนี้ไม่ต้องวิ่งมาเหมือนสมัยก่อนถ้าสมัยก่อนต้องวิ่งมาถาม เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อเมื่อกี้มันชักศอกอ๋อเมื่อกี้มัน อ่า แฮนด์บอลนะอะไรแบบนี้แต่ทุกวันนี้คือผู้ง่ายติดต่อกันได้เลยอ่ามีไมค์แล้วคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับไม่ต้องวิ่งไปถามอ๋อเมื่อกี้มันแฮนด์บอลครับโอเคครับเป่าหวีดปี๊ดก็จะบอกว่าแฮนด์บอลนะ อ่าอะไรประมาณนั้นครับคือเราเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินก็คือผู้ช่วยชื่อมันก็บอกแล้วว่าผู้ช่วย ช่วยในการตัดสินให้ยุติธรรมมากที่สุดครับ แล้วก็บอกว่าเออมันอยู่ในนอกกรอบในกรอบโทษนอก อะไรบอกเราสามารถที่จะบอกกันได้ แต่ทุกวันนี้ มันมี วี อาร์ เข้ามาช่วยอีกโอ้หลายอย่างครับ ข้อที่เจ็ดครับ เมื่อมีการเตะโทษครับถ้ามีการเตะโทษแล้วผู้ช่วยผู้ตัดสินจะต้องวิ่งไป อยู่ด้านหลังเขตประตูครับเพื่อจะได้รู้ว่าลูกบอลมันเข้าหรือไม่เข้า อ่าช่วยผู้ตัดสินอีกแรงนึงเพราะผู้ตัดสินต้องอยู่ดูการเตะเราก็ไปที่เส้นประตูครับว่าเข้าไม่เข้า นั่นคือการเป็น ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับก็คุณก็ฝากไว้สำหรับการเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินครับชื่อมันก็บอกแล้วว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินฉะนั้น อ่ามันก็จะมีอยู่ เจ็ดข้อที่คุณได้กล่าวมา ฉะนั้นถามว่าระหว่างผู้ตัดสินกับผู้ช่วยผู้ตัดสินถามว่าใครใหญ่สุดในสนามก็คือผู้ตัดสินครับสำหรับผู้ช่วยก็คือชื่อก็บอกเลยว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินก็คือจะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเป็นกฎกติกามารยาทในข้อที่หกการเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินครับก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ